สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเอลิงคิทเช่นค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารเช้าง่ายๆกันนะคะ พอดีเมื่อคืนเรามีผัดกะเพราเหลืออยู่นะคะ อันนี้เป็นผัดกะเพราไม่เผ็ดนะคะ เราก็เลยจะมา wrap ห่อกับแผ่นแป้งนะคะ adapt ให้มันเป็นอาหารเช้านะคะ แล้วเรามีผักค่ะ เรามีชีสฝอยนะคะ เราก็จะมีชีสแผ่น นี่เลยค่ะ แผ่นนี้ก็ต้องเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแปะหน้ากันเนาะ ก็เก็บไว้ พักไว้ก่อนค่ะ กะเพรานะคะ ใส่ลงไป เพื่อห่อ เสร็จแล้วก็ใส่ชีสค่ะ ใส่ชีสลงไป เล็กน้อย เพื่อความยืดนะคะ อาหารไทยนะคะ แล้วก็เอามาผสมผสานกับอาหารฝรั่งเนาะ ใส่ผักลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็โปะด้วยแผ่นชีส อย่างนี้ค่ะ แผ่นแป้งที่เราตัดออกนะคะ วางลงไป แล้วก็ห่อค่ะ แล้วก็ห่อค่ะ ลงไปทอดค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเหลืองแล้วก็กลับหน้า เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดดูกันนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ แผ่นแป้งห่อด้วยกะเพราหมูสับค่ะ เป็นอาหารเช้าง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ฝากกดติดตามเราด้วยนะคะ Arin Kitchen แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ